เอาละครับก็กลับมาอยู่กับเราเล่นเกมแล้วก็คุณมารอครับผมนะครับในคลิปที่สามของอ่า Counter Side Client หนึ่งนะครับแล้วก็ด่านที่ สามขีดสาม ด่าน อ่ากิ้งก่านะครับ ของด่านที่แล้วเนี่ยแบบเคลียร์จัดการทุกตัวเนี่ยผมเว้นไว้ก่อน <laughs> รีบมาทำคลิปให้เพื่อนๆเลยนะครับโอเคเรา skip เข้าไปข้างในด่าน อ่าเรามีจัดการ อับราฮัมสองลำนะครับอยู่ในทิศที่เฉียงๆนะครับ ก็ใช้ Enterprise นะครับ ใช้ อ่า Enterprise สองลำเลยแล้วก็เอ๊ะเดี๋ยวนะ ขออนุญาต เอาอันนี้ไปแล้วกันนะครับ Under Control นะครับอ่าอ้าวเฮ้ย <laughs> โอเคผมสับสนนิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้แหละโอเคนะ เดี๋ยวเราต้องต่อตัวมาที่ตรงตัวนี้ครับแล้วก็ เอาตัวเฉียงเฉียงเดินมารอนะครับเอาเป็น อันนี้เดินมาตรงนี้อันนี้เดินไปตรงโน้นแล้วก็อันนี้เดินมาตรงนี้โอเค turn แรกก็ประมาณนี้เลยครับ อ่าในด่านนี้อาจจะง่ายหน่อยนะครับสำหรับ quest อ่าผ่านภายในสาม turn เนาะอ่า คิดว่าสอง turn น่าจะจบเลยนะครับเพราะว่าดู pattern มันง่ายๆนะครับ โอเคครับ โอเค เออจริงๆแอบสงสัยว่าไอ้ที่เอเดลมันเสกออกมาเนี่ยเป็นวัตถุ corrupt ด้วยหรือเปล่า <laughs> เพราะว่ามันก็หน้าตา น่ากลัวน่ากลัวเหมือนกันนะครับก็เลยไม่แน่ใจว่ามัน มันเป็นสิ่งมีชีวิต แบบ corrupt หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าพวกวัตถุ corrupt มันจะมี part แข็งๆบนตัวนะครับแบบมีเกล็ดๆหรือว่ามีชิ้นที่เหมือนหินเหมือนผลึกอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่ามันจะประมาณนั้นนะเออแต่ของไอเดลเนี่ยมัน มันเหมือนอะไรรู้ว่ามันมันเหมือนในเนี่ยในเรื่อง Full Metal Alchemist เออแบบมันออกไปทางนั้นมากกว่าก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะอันนี้เป็นวัตถุ corrupt แบบหนึ่งหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับอืม อ่าก็จบ phase กันไปแบบนี้นะครับ อ่ามันก็จะมาโจมตีเรานะครับด้วยยานอะไรนะบาเยิร์นป่ะ ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะครับบาเยิร์น อ่าใช่นะครับหนึ่งศูนย์ห้าบาเยิร์นครับ ไปจัดการมาเลยชิฟูยุนี่เป็น unit แรกๆที่ผม ชอบมากนะครับแบบเปิดมากาชาได้เธอนี่ผมแบบ เก็บทั้งบ้านนะครับ <laughs> สะสมจนครบทั้งบ้านเออ โอเคผ่านกันไปอย่างรวดเร็วนะครับ อืม อ่ะจริงๆผมยังไม่มี อ่า ตัว Awake Hilde นะครับอ่าแล้วก็ ไม่มี King นะครับ Regional ซึ่งผมว่าผมขาดแต่แท้งหลักๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย อ่ะทำไมไม่เดินล่ะโอเคอ่าทีนี้เพื่อนๆก็จะเห็นแล้วว่าเราเดินอีกสองทีแล้วก็จะจบแล้วครับจึ้งเรียบร้อย ด่านนี้นี่เขาให้เวลาสาม turn แต่เราน่าจะใช้แค่สอง turn พอนะครับ แมวในห้องมันเล่นกันนะครับ <laughs> ก็มีเสียงแบบฝึกฝักปักปักอะไรอย่างนี้นิดนึงนะฮะ หนีเสียงรถข้างนอกนะครับเข้ามาครับ อ๋อ ไอ้เครื่องบินทิ้งระเบิดนี่มันแบบว่าน่ารำคาญมากเลย อืมโอเค เรียบร้อย ด่านอ่าสามขีดสามกิ้งก่าปะ ก็กำลังจะจบลงอย่างรวดเร็วครับคลิปนี้น่าจะเร็วที่สุดในทุกคลิปเลยนะครับโหน่าดีใจจริงๆ ผมจะได้ ทำแบบลงคลิปนี้แบบรวดเดียวทุกอันนะครับอย่างรวดเร็วที่สุดนะครับ อืมเพื่อนๆก็น่าจะต้องปั้น รถสักคันนะฮะเอามาเล่นนะฮะ อ่าคือไม่ใช่รถก็ได้แต่เป็นยานที่เดินได้แบบเป็นเครื่องหมายบวกแบบนี้ครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกประเภทอะไรนะ เดี๋ยวจะพยายามไป ไปหาอ่านหาท่องมาคราวหลังจะได้พูดดีขึ้นนะครับอันนี้เป็นคลิปแรกๆที่ทำเกี่ยวกับ Counter Side นะครับอาจจะศัพท์ไม่แน่นนัก ต้องขออภัยขออภัยด้วยครับ โอเคตอนนี้เราประชิดถึงตัวยานอับราฮัมแล้วนะครับ ก็ น่าจะผ่านไปด้วยความรวดเร็วนะครับ โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย คือ <laughs> เราระเบิดนะครับสงสัยต้องคุมมือนิดนึงนะครับ โอเค อ่าเดี๋ยวผมจะพยายามลงไททันหน้ายานนะครับเพราะว่าเราไม่มีตัวดีๆเอามาชนนะครับก็ ลงอันนี้ไป ตัวช่วยฟื้นฟูนะครับ โอเคครับก็น่าจะ เคลียร์ไปได้ละ โอเค โอ้โหโอ้โห เลเวลเยอะนี่มันโหดใช้ได้เหมือนกันนะครับเนี่ย อันนี้ไป อ่าผ่านไปได้แม้ต้องคุมมือเองนะครับ คือถ้าไม่คุมเองเนี่ยมันคงเดินมาจากยานนะครับสักพักเลยกว่าจะจบด่านนะครับ อืม โอเคด่านนี้ก็ใช้เวลาประมาณหกนาทีนะครับในการจบนะครับ น่าจะหมดแล้วป่ะนะฮะ อ่าแล้วเดี๋ยวผมค่อยไปไล่เคลียร์ แบบจัดการหมดนะครับโอ้ยังมีปฏิบัติการถัดไปนะครับยังมีด่านต่ออยู่นะครับ โอเคก็ด่าน สามขีดสาม กิ้งก่านะครับก็ผ่านไปด้วยความรวดเร็วครับเดี๋ยวรอเจอกันที่คลิปถัดไปขอฝากเพจเราเล่นเกมแล้วก็ผมคุณมาดอครับผมเอาไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ